สวัสดีครับดูดีการเกษตรตอนนี้นะครับเรากำลังเตรียมสินค้า จะเป็นโรตารี่ตัดหญ้าใบวายสามนะครับ ตัวนี้ความกว้างอยู่ที่สองเมตร ลูกค้าเอาไปตัดหญ้าแล้วก็ตีตออ้อยนะครับ
ได้เลย
ระวังน้ำมันไหลนะ ไหลวะ
ยาวเลยยาวเลย
ตัวนี้จะขนาดสองเมตรถ้วนนะฮะ
ยาวมา
แมทกับรถแทรกเตอร์ขนาดเก้าสิบแรงขึ้นไปนะฮะ
เลย เลยยาวเลยตรงตรงอย่างเดียวตรงไปเลย ตรงอย่างเดียวตรงไปเลย เลยเลยเลย
ตัวนี้เราจะขนส่งไปที่อำเภอปากช่องนะครับจังหวัด
ตรงไป
นครราชสีมานะฮะ
เลยตรงไป ตรงไป ตรงอย่างเดียวตรงอย่างเดียว เอาอันนี้ว่าเก่า เออเอาลงมาเลย ลงไป เอาลงไป
เรียบร้อยนะครับ ปลายทางอยู่ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับ ลูกค้าจะไปใส่เก้าสิบแรงนะฮะ หัวตัดที่เราไปอยู่นี่ก็คือขนาดสองเมตรถ้วนนะครับ ของเราก็จะมีหลายรุ่นหลายราคานะครับตั้งแต่เก้าสิบเซน